ก็จะเป็นยำขาไก่อันนี้ยำข้าวโพดมาใกล้ๆมาดูก็จะเป็นยำลาบ กินหมดก็ตาย
รักเก่งเอา
ครับวันนี้ก็อยู่วันนี้ก็อยู่กับผมแล้วกับ
โอ้
Burhan Jul วันนี้เราอยู่ที่ร้านไหนนะ
ร้านโกดัง
คือผมก็ไม่เคยกินเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเข้าไปด้านในกันเลยนะ
ไป
ไปกินอะไรที่มันแซ่บ
ที่มันเผ็ดเผ็ดเผ็ดถึงข้างในใจอ่ะ
ๆโอเค เข้าไปกันเลย
ไป
A few minutes later.
I don't want your love, I got enough.
หน้าร้านเนี่ยเขาจะขายไก่ปิ้งไก่ย่างอะไรแบบนี้ไก่ปิ้งย่างแล้วก็มีข้าวเหนียวด้วย
If you want
นะผมไม่มีเน็ต เดี๋ยวมีไฟด้วยโอ้
I tell you something, now I see clearly, yeah, yeah. This love never dries, like Zamzam, yeah. It's not intoxicating, cause it
ไอ้เมื่อกี้ที่เราสั่งเมื่อกี้ อันนี้สั่งเพิ่มเติมอันนี้ก็จะเป็นยำขาไก่อันนี้ยำข้าวโพดมาใกล้ๆมาดู อันนี้ก็จะเป็นยำขนมจีน
ขนมจีน
ดูนะดูเมนูแต่ละเมนูเนี่ยเผ็ดทุกอย่างเลยอันนี้เราจะกินเผ็ดเราจะกินหวานก็แล้วแต่ของเรานะสั่งได้อันนี้เราเอาเมนูที่เผ็ดทุกอย่างโอเคเดี๋ยวเรามากินกันเลย ยำลาบ อร่อยมาก นะอันนี้ก็เป็นยำ ยำมาม่ายำมาม่ายำทะเลอะไรสักอย่างนะ เดี๋ยวเรามากินรวมๆกันเลย
ใช่บอก เดี๋ยว
อร่อยมากเลย
น้องซาแกมามัวที่กูกว่ามา โอ้sedap mah.
มากันเถอะ
Sedap sedap mah, makan mah.
อืม
อร่อยคือรสชาติกลมกล่อม
ผมทานร้านที่ ที่วันนี้ให้ผมมารีวิวเนี่ยผมขอบคุณมากๆเลยตากล้องลองกินดู
อืม
อะไรนั่น โอ้
อืม
มาจากโรงเรียนไหนนี่
ทำฟรี
คัมภีร์โจเดี๋ยวนี้คัมภีร์มีนักรีวิวด้วยนะโอ้ มายะ
เนาะ
ยะ อันนี้ คือมาทำอะไรนี่
ไม้ทุกแต่
มาเป็นมาดูเป็นมือกวาของตากล้อง
โอเคโอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นยำเอ่อยำขนมจีน นี่นะ อืม อร่อยมาก ข้าวโพดอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นยำข้าวโพด โอ้ เผ็ดมากๆเลย เผ็ดมากเลย กินหมดก็ตายเลย โอ้ ร้อน
Bu.
หืม
Baik pun buat lagi ikan tayar.
Hmm? Hmm, kalau kata apa tak ni. Baca cabut kalau apa.
เหงื่อแตกแล้ว
Dah sikit tak?
อืม
Ngang.
คือเผ็ดมากเลย เผ็ดจริงๆนะคือตอนนี้ก็หมดแล้วนะเหลือแต่ผักอย่างเดียวผักก็กินได้ อันนี้ก็จะเป็นชิ้นครั้งเออ ชิ้นสุดสุดท้ายแล้วนะ
เพราะว่าร้านนี้อร่อยแซ่บแล้วก็สะอาดมากค่ะ ถึงได้เลือกร้านนี้นะคะ บอกเลยว่าร้านนี้แซ่บบอกต่อค่ะ
อร่อยมากๆอร่อยจริงๆคือผมกินประมาณสี่เมนูเมื่อกี้ อัลฮัมดุลิลละห์ไปถามเจ้าของร้านให้เจ้าของร้านเนี่ยฝากร้านสักหน่อย
Kedai kak di หัวสะพานตะปิงติงนะ Dekat kedai Aisyah การค้าtu แวะแวะtu ผ่านมาแวะชิมได้ล่ะ
ตอนนี้ มีแค่สาขาเดียวใช่ไหม
สาขาเดียว
เดี๋ยวอีกต่อไปถ้าแบบว่าคนมากินเยอะนี่จะ
อินชาอัลลอฮ์นะ
ขยาย โอเค
อินชาอัลลอฮ์นะ
โอเคก็สำหรับวันนี้วะอะลัยกุมสลามวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์อันนี้ทางร้านเขาให้มาเนี่ย โอเคก็จะได้กลับไปกินที่ปอนเนาะอ่าขอบคุณก็มาเซนะ
Ya, ya mas eh.
โอเค sama-sama
ทีหลังน่าจะแจ้งก่อนนะ
อ่าya insyaallah
จะแจ้งดูเดี๋ยวสั่งให้พิเศษ
Ya ya terima kasih. เดี๋ยวเรากลับไปกินที่บ้านกันกินที่ปอนเนาะกันโอเค
Somebody to hear, somebody to know, somebody to have, somebody to hold. I say it's easy to say, but it's never the same. I guess I kinda like the way you number the pain. Now the day bleeds into nightfall, and you're not here to get me through it all.